อ่าพี่ชายครับร้านของเราเปิดใหม่ไม่ซื้อก็แวะเข้าไปดูได้
ฮะ
ข้างในเป็นสินค้าเยอะแยะเข้าไปดูก่อนสิครับ ตามสบายครับครับเราแกดูสิเขาต้องการอะไรล่ะ
เลือกตามสบายไม่ต้องเกรงใจนะครับ <laughs> นายท่านครับร้านเราเปิดใหม่ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง เลือกซื้อผ้าสักชิ้นให้กับคนรักใครจะตัดให้ฟรีนะครับใครจะวัดตัวให้ท่านก่อน อ่าอกสองคืบ แขนยาวสามคืบ ข้อมือกระดูก วัดคอเสื้อ เอ๊ะเอ๊ะ
โอ้ยน
อืม
ี่มันคับไปนะ
อ่านิดหน่อยเอง
เขาไม่เอาแล้ว
อืมอย่าเพิ่งยังไม่เสร็จอย่าเพิ่งไปเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอืมอืมอืม
วัดเสร็จหรือยัง
ยังขาดขา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ตัดแล้วร้านนี้ ไปแล้วร้านนี้ตีกันแล้วออกแล้วหนี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ครับ ไปวิธีการวัดครับนี่วิธีการวัด
ว่าไงวัดเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วเลือกผ้าสิครับ
อืม
อืม อืมเฮ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อืม
อ๋อ
เออเออเออ สงสัยต้องปิดร้านแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย นี่วัดซะเลย
เอ้ย ได้ปิดร้านแน่ เย้
นี่นี่ดีไหม
เฮ้ย น่าเจ็บใจนะเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยห่วยแตกจริงๆ เอาเจ้าโง่มาฉีกหน้าแท้ๆ
เอาแม่นางแล้วจะขายเท่าไหร่
เออร้อยตำลึง
เอ้แข้งพดับกับเป็นฝีมือก็ปราณีตดีหรอกนะแต่ว่าแบบล้าสมัยไปหน่อยอ่ะ
เออเงินได้เท่าไหร่ล่ะ
อย่างมากก็ห้าสิบไม่มากกว่านี้แล้วนะ
เออ เออก็ได้ข้าจะขายล่ะ
อ่ะงั้นข้าจะเอาตั๋วเงินให้นะรอแป๊บ
ไม่รู้เมื่อไหร่มีเรือไปจากเขาพระนะ
อ๋อเอ๊ะนี่จะไปจากเขาพระเหรอ
เออมีตารางเดินเรือเหรอ
เอาพรุ่งนี้เช้าจะมีเรือไปฟุโจนะอ้าวนี่ตั๋ว
เออไปจากเขาพระได้พอละขอบคุณนะ
โชคดีโชคดี